สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม ป่ะ จุ๊บแจงไปทำงานกันกันป่ะ อ่า โอ้ยไอ ออกจากบ้านไม่ได้เลยจะวิ่งไปอย่างเดียวเลย อ่ะไปแล้วจิก้ามาเล่นบ้ายาก อาจิก้า แจ๊ ป่ะพวกเรา ไป ก็เหมือนเดิมนะครับอากาศ ช่วง ก็เดี๋ยว ถึงทางแยกปุ๊บเราต้องชะลอนะครับผม ไปกันต่อ มาไป ไปเร็วๆอ่า ตอนเช้านี่แบบ เย็นมากนะครับผม โอ้ยโอ้ยต้นมาต้นนี้ เดินตามไม่ทันนะครับผม เราก็มาด้วยโบแม่นางเสือนะครับ เอ๊ะ เอามา อะไรคะ รอก่อน โอ้ยเนาะ เอ๊ะ ไปกันต่อครับผม ยกเลย ดันเลือกมาดันเลือกครับส่วนมากกันมาก่อนแน่น <laughs> กันมาก่อนแน่นนักเรียน โอ้ย ไอ้ ดูรีบแล้ว ได้เวลารีบแล้วนะครับจุ๊บแจง โอ้ย ไปกันไปกันนะครับผม ไป วันนี้ก็จริงๆไม่สายหรอกครับ แต่ผมทำให้สายนะครับ <laughs> จริงๆวันนี้นะครับผม คือ ผมเตรียมตัวเสร็จตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบ นี่วันนี้ก็เดินมาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยคือผมกินข้าวเสร็จปุ๊บผมจะแก้แจงแล้วก็ออกมาเลยนะครับผม แล้วก็ การเดินนี่มันก็จะช้าๆกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจุกครับผมว่าผมจุกนะ ไปไป โกยโกย พยายามเดินให้ทันแจงคือแจงเดินเร็วมากนะครับผม เดี๋ยวแจงเร็ว มา มีหันมามอง เงียบต้นมะม่วงเงียบ วันนี้หมาไม่ออกมาเห่านะครับผม โอ้ย กลมจังเลย โอ้ย เอ้ยเนาะใครมาอีก เรียนหรือเปล่า ฮะ จะถึงศูนย์ละ นี่ครับเราสังเกตง่ายนะครับ จุ๊บแจงคือเวลาแบบ มีอะไรที่น่าสงสัยเขาจะทำตาแบบ มองซ้ายมองขวานะครับผม แล้วเขาก็จะตั้งหัวเล็กน้อยนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ไปผมไป อ่า อุ้ยมีรถ สายประจำเขามีรถใครทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้วันนี้เขามี เขามี Big Cleaning Day เพราะว่าอีก วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ก็ วันที่ยี่สิบหกเป็นงานวิ่งนะครับผมนี่นี่ นี่เขามาทำความสะอาดถนนแล้วนะครับถนน อ่าสายวิ่งนะวิ่งมาจาก ทางเข้านะครับผมพีระมิดแล้วก็ มาอยู่ทางนี้ <laughs> นี่ วิ่งมาแล้วก็อ้อมไปรออยู่ข้างหน้าเนี่ยครับผม หน้าซุ้มประตูนี้นะครับ ไปแล้ว อ่ะ อันนี้นะครับผมเขาให้เรามายืนรอตรงนี้แหละ วันที่วิ่งนะครับผมวิ่งมากับผู้ว่าแล้วก็มารอแถวนี้นะครับ ไป ไปจ้าง เดินไป อย่าไปทางนู้นนะเขาทำอะไรกันอยู่นะ มามาทางนี้มา มา เออ เออก้อย ก้อยก้อยบิ๊กก้อยนะต้วงก้อย อย่างไรอ่ะ ก้อย ไอ มามามา หยุดไม่เดิน มา อยากไปทำงานนะครับผม <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอ๋อ เขาน่าจะมีแจกแตงอีกหรือเปล่า เบนเบนมวยเบน เดี๋ยวซ้ายเบน อู้กล้วยครับผม มา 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 เบนมา โอ้เขามีกล้วยมาแจกครับผมทุกคน มาจอแน่ แล้วก็มีสับปะรดด้วยนะครับ มีสับปะรดกับกล้วยนะครับเดี๋ยวเราต้อง <laughs> กล้วยเยอะเลยครับผม กล้วยเยอะมาก ไม่ใช่ปะโอ้โหมีเดินข้ามด้วย โอ้ยเจ เบนเบนมาทางนี้ มา ทางนี้ อ่าเดินไปทางนู้นเลี้ยวขวาแจงเลี้ยวขวาไปลูก อ่าขึ้นไป อ่า ไปหาหมวยไหมอ่ะ ต้องไปหรอกมั้งเดี๋ยวค่อยไป ไปตามสายนี้แหละ ไปลูก วันนี้มาแบบอ่าเขาเรียกว่า มาแบบนิ่งๆนะครับวันนี้ โอ้ยเลี้ยวมาเลยมา มาแล้วมา อู้วันนี้นะโอ้ไม่ใช่นะ เออเขามาทำกิจกรรมกันน่าจะหลายร้อยท่านเลยนะครับผมที่ผมว่ามาทำความสะอาดอ่ะ ใช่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 น่าจะหลายร้อยท่านเลยนะครับผม นี่เป็นรถทัวร์น่าจะเป็นนักเรียนนะครับผมหนึ่งสองสามอยู่หน้าศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดบัตรแปดบัตรนะครับผม ไปแจ้ง แปดไหม เจ็ด แปดเก้าสิบบัตรนะครับ สิบรถบัสนะครับผม ก็เขาแบบมาทำความสะอาดเตรียมจัดงานวิ่งนะครับวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ ผมกับจุ๊บแจงก็จะออกมาจากบ้านประมาณสักตีห้าหน่อยๆนะครับผม แล้วเขาก็จะเริ่มวิ่งกันตอน อ่าท่านผู้ว่าเขาจะเริ่มวิ่งประมาณสัก หกเอ้ย ตีห้าสี่สิบห้านะครับผม อ่าแล้วก็ตามลำดับไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นว่ามีเวทีด้วยนะครับผมดีแล้วเราไม่เข้าไปทางนู้นนะ เข้าไปทาง เดิน <laughs> ร้อนเร็วจังอ่ะร้อนแต่เช้าเลยนะครับผมมามาย้อนได้มา มา มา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  ร้อนแต่เช้าเลยนะครับผมทุกคน ดูเขาเดินสิเขาเดินห่างผมไปเลยนะ เขาไม่เดินใกล้ผมเลยนะ ไป โอ้เขาเขารดน้ำมาฉีดทำความสะอาดถนนมามาเฮ้ย เดินใกล้ๆหน่อยกันหน่อยเป็นไรเออขี่ขี่ขี่ ดม พิสูจน์ว่าวิจัยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ เจอฉี่ เจอฉี่บ้างเจอ ถ่ายคนอื่นนี่คือแบบดมตลอดเลยนะจุ๊บแจงอ่ะ เดี๋ยวนี้ มาอยู่ไป ไป อุ้ยเขาฉากแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย มาทันไหมอ้อพวกเรา ไม่ฉากแรกแล้ว ยังยัง เดี๋ยวต้องมีเพลงเอ่อ อยู่ไปปะ ไป ส่งยังแบดหรือเปล่า นั่น ยังบอย <laughs> ผมว่าแล้วเงียบๆไปแบบไอ้เหี้ย ไอ้ก็รอเนี่ยบอลกองกระต่อเลยเป็นอะไรไม่ให้จับหูนี่ฮะ เออ ถ้าหนูเดินเรียบร้อยเหมือนคนอื่นก็จะไม่จับเหมือนเหมือนเขาหรอก แต่พอดูว่าพอดีว่าหนูเดินเวลาหนูเดินนี่หนูซ่าเหลือเกินนะลูก แวดเอายังยัง อ่า เต็มสนามเลยนะครับผมนักเรียนนะครับผม
ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับวัยรุ่นขวัญตำรวจทุกคน
เดินไป
กับบทเพลง
อ่าวันนี้ก็เหตุการณ์ปกตินะครับผมเดินมา
ทุกทุกโรงเรียนนะครับผมนะครับก็ได้เวลาสมควรนั่นแหละนะครับตอนนี้ก็เวลานะครับ
เป็นเหตุการณ์ปกตินะครับผม ก็ไม่ได้ดีด้าเท่าไหร่นะครับผมวันนี้
เสร็จ
อ่าเพราะว่าตั้งใจมาที่นี่มากโอ้ย
ก็ตรงนี้ก็ น้องได้
เดินชนกันทำไมเนี่ย
ส่งตัวแรกเพื่อรอ
ไป
เพื่อที่กำลังเดินทางเข้ามาคงประมาณช่วงทุ่ม
กลมกลมมากมามามา ป่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปแสดงก่อนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้ เฮ้ยไง มาเอ้ยเอ้ย เอ้ยนิ่มก่อน
โอ้โอ้ดีโอเคโอเคสุดยอดเลยพูดกระบวนแทน
เอ้ ย โอเค ไป ไปเดินไปทางโน้นณบัดนี้เชิญรับชมครับ
ครับผม
เดิน เอาหมวยมาอยู่วันนี้หมวยมา